ตอนนี้ บ่ายสามโมงครับหลังจากฝนตก นะครับ ครับ น้ำออกเต็มท่อเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับร้าน Sun Solar Cell Power นะครับ วันนี้มีหน้างานติดตั้งนะครับ ที่บ้านท่าหลักดิน ตำบลนาบัว อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เราเพิ่งมาถึงหน้างานนะครับ เป็นระบบโคกหนองนา นะครับ ตอนนี้ลูกค้าใช้นะครับเป็นปั๊มซับเมอร์ไฟฟ้า นะครับ การใช้งานก็คือ มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ใช้ปั่นด้วยสายพานก็เป็นรถไถนะครับ ที่ลูกค้าเอามาปั่นเป็นกระแสไฟ นะครับ แล้วก็มาสูบน้ำ แต่เป็นปั๊มซับเมอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าหย่อนลงไปอยู่ที่ประมาณ สี่ท่อน นะครับ สี่ท่อนสูบน้ำไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจเป็นใช้ โซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้เราจะทำการรื้อปั๊ม นะครับรื้อปั๊มขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าใหม่ นะครับ นี่ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เรายังไม่ประกอบนะครับ เรา test น้ำ นะครับ ตอนนี้รอบอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ เรา test น้ำฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ เป็นแผงโมโน สามร้อยหกสิบ วัตต์ สี่แผงนะครับ แดดเพิ่งออกนะครับ เรา test น้ำแล้วนะครับ ก่อนที่จะประกอบนะครับ อันนี้บรรยากาศเย็นนะครับ แดดไม่ค่อยมี นะครับ เรามาดูน้ำกัน นะครับ
ที่หามือมันบ่ได้บ่ได้อยู่บ่ให้ เนาะมันบ่แม่นออกไฟแล้วมันเหมือนน้ำเต็มคออยู่
ปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ท่อออก สอง นิ้วนะครับ อันนี้ บรรยากาศนี้แดดยังไม่จัดนะครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ ได้น้ำขนาดนี้นะครับ แผง โมโน นะครับ นะครับ เรารื้อปั๊มเก่าออกนะครับ ลูกค้าใช้ตัวเครื่องปั่นไฟ นะครับ นี้รื้อปั๊มเก่าออก นะครับ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วครับ
เต็มท่อแล้วเต็มท่อแล้ว ท่อนี่นั่นบ่มีอัน สองนิ้วสามตัน
นี่ครับ บรรยากาศแดดเริ่มมา ตอนนี้ บ่ายสามโมงครับ หลังจากฝนตก นะครับ ครับ น้ำออกเต็มท่อเลยครับผม
ตัวหอดเทียงตัว เที่ยงรับรองว่าเต็มพอ
มาดูแผงกันอีกรอบครับ
ตาน้ำเดียวของตายแท้เด้
สองพันสี่ พันปอดสามพันแต่สามพันจะเต็มถังเออเต็มท่อ
แม่นครับขนาดสองพันสี่เนี่ยก็สิเต็มแล้วครับนั่นนะ
เออเขาจะว่าขัดสามพันเต็มเนี่ยว่ะ
แม่นครับผม นี่ครับ
หอดสองพันสี่ดู
แผงโมโน นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อเราได้ครับร้านซันโซล่าเซลล์พาวเวอร์ นะครับ สาขาอุดรนะครับอยู่ในซอยบ้านม่วง นะครับ สาขาหนองคายนะครับอยู่ที่อำเภอรัตนวาปีนะครับก็เราก็ไปติดตั้งให้ได้ทั่วประเทศนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจเราก็ ไปให้ได้ครับ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับร้านซันโซล่าเซลล์พาวเวอร์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ สอง เก้า แปด สอง สี่ นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับในเขตอุดรหรือว่าเขตหนองคาย หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับเราไปได้หมดครับทั่วประเทศครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ